คราวนี้เราจะพูดกันต่อครับว่าอ้าวแล้วความรู้ทักษะเหล่านั้นเนี่ยประโยชน์มันมีไหมอ่ะเราเรียนไปแล้วเราได้อะไรนะครับในรายวิชานี้เราก็โชคดีมากเลยเรามีวิทยากรอีกท่านหนึ่งก็คือคุณมอสเนี่ย
ผม
ที่ผมแนะนำไปคุณมอสเนี่ยมาจาก Microsoft นะครับและประสบการณ์ทำงานเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับลูกค้าซึ่งก็จะมีกลุ่มของสถานศึกษาอยู่เยอะนะครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็ผู้เรียนทุกท่านก็คงทราบว่า Microsoft เนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเรื่องของดิจิทัลเรื่องของการใช้เทคโนโลยีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณมอสก็จะมีประสบการณ์ first hand เนาะ <laughs> ที่แบบว่าเจอปัญหาเอาเครื่องมือเข้าไปใช้นะครับ
ครับ อืม
เราลองมา เล่าสู่กันฟังนิดนึงกันดีกว่าครับว่าถ้าเราหยิบเรื่องของวิทยาการคำนวณความรู้ทักษะที่เราพูดกันถึงเมื่อกี้มาทีละเรื่อง
ครับผม ครับ
ลองมา convince หรือว่ามาเล่าให้ผู้เรียนฟังกันดีกว่าว่าเฮ้ยมันสำคัญนะมันใช้จริงเราอาจจะมองข้ามนะครับ
อืม ครับครับครับ
เริ่มจากเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยเพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหวิธีคิดเชิงคำนวณที่อาจารย์บอกเนี่ยมันดูหรูหราเหลือเกินนะครับมันได้ใช้ไหมอ่ะผมถามคุณมอสเลยครับว่าช่วยแชร์หรือเล่าให้ฟังหน่อยว่า
อ่า ครับ ครับ
แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยใช่ไหม algorithm design decomposition
อ่า ครับครับ
abstraction
ครับ
pattern recognition ใช้ไหมครับใน
อ่า
อาชีพใดๆเนี่ยไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาใช้คำว่ามันเป็นกรอบความคิดแล้วกันมีโอกาสได้ใช้สูงมากแต่เราแค่ไม่รู้มันเรียกชื่อว่าอะไรเอางี้ดีกว่าอย่างถ้าเกิดอย่างผมเนี่ยเรียกว่าเป็นอาชีพทั่วๆไปแล้วกันทุกอาชีพเนี่ยน่าจะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันเลยคือเวลาทำงานจะต้องมี
ครับ
KPI ใช่ไหมครับอาจารย์คือ KPI เนี่ยบางทีเราได้มาเนี่ยมันจะดูยิ่งใหญ่มากยกตัวอย่างเช่น
KPI ก็คือเป้าหมายเนาะตัวเลขชี้วัดที่บอกว่า
เป้าหมายใช่ใช่
เราทำงานเก่งไม่เก่งเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเป็นครูกับนักเรียนเราครูเราตั้ง KPI นักเรียนว่า คุณจะต้องส่งการบ้านให้ครบทุกครั้ง
ใกล้เคียงใช่
คุณจะได้จิตพิสัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่หรือมีความรู้เรื่องนี้ครบ100%อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ใช่อย่างมอสเนี่ยสมมติเรายกตัวอย่างเช่นเราจะต้องทำให้คนใช้ Microsoft แล้วกันล้านคนสมมติโอ้ล้านคนดูเยอะมากเลยนะครับอาจารย์บางคนที่ปุ๊บตกใจเอ๊ะทำยังไงให้คนใช้เพิ่มล้านคนอะไรอย่างนี้เนาะเราอาจจะใช้เรื่องของกรอบเรื่องของ
ครับ
decomposition แล้วกันเนาะว่าเรา break down มาเลยว่าโอเค1ล้านเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้มาจากตรงไหนได้บ้าง อย่างสมมุติผมทำเรื่องของภาค
อ๋อ คือหมายความว่าถ้าอยู่ๆเราไปคิดว่าเราจะขยายผู้ใช้ให้ได้ล้านคน
มันงงไม่รู้จะตรงไหน
มันยากเกินไป
ใช่ใช่มันดูเป้าหมายมันดูใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราทำให้มันชัดเจนขึ้นตรงที่ว่า1ล้านคนอ่ะเราบอกว่าโอเคเราบอกว่า อยากจะหาจากโรงเรียนคุยกับกระทรวงก่อนเลยแล้วกันคุยกับกระทรวงเลยล้านหนึ่งดูเป็นไปได้นะครับแต่กระทรวงเนี่ยเราบอกว่าคุยนานอาจจะเป็นศูนย์หรือหนึ่งเลยบางทีได้ก็ได้เลยไม่ได้ก็ไม่ได้เลยเราอาจจะต้องเตรียมแผนสำรองไปคุยกับโรงเรียน
อืม อืม
ใหญ่ๆบ้างไหมใหญ่ๆอาจจะได้สัก50,000หรือว่า 2,000 5,000แต่ว่า10โรงเรียนก็50,000แล้วอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าไปคุยกับโอเวกหรือคุยกับอะไรแบบนี้เนาะที่มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าโอเคแต่ละ10คน100คน1,000คนเนี่ยมันมาจากตรงไหนได้บ้างแล้วแต่ละวันน่ะทำได้กี่ที่บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราต้องทำล้านหนึ่งโหช่วงแรกเนี่ยทำทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอนตกใจว่าเฮ้ยเราตามไม่ทันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะเราจะเห็นว่า1ล้านเดือนละแสนนะกลมๆนะครับแสนหนึ่งวันละ
ครับ อืม อืม อืม
3,000 เฮ้ยเรารู้แล้วว่าถ้าเราเกิดวันนี้เราคุยกับโรงเรียนได้มา
อืม
5,000 เราแปลว่าโอเคเราสบายใจแล้วเราทำงานถึงวันนี้ละจะได้ไม่ต้องตกใจ
อืมอืม
อะไรแบบนี้
นี่คือ decomposition เนอะในระหว่างทางเนี่ย
ใช่
ที่มอสพูดถึงเนี่ยจริงๆ abstraction เราก็ใช้เนาะ
ใช่ ใช่เราใช้ได้หลายอย่างมาก
โรงเรียนเนี่ย ถามว่าสมบัติของโรงเรียนเรามีข้อมูลโรงเรียนในฐานข้อมูลเต็มไป่หมดเลยมีที่ตั้งมีขนาด
ใช ใช
มีโรง่เรียนเอกชนหรือว่าเป็นโรงเรียนรัฐหรือว่าสังกัด่
ใช
ใช่ไหมครับ
ใช่
สมมุติว่าโจทย์ของมอสบอกว่าจะให้ครบล้าน
อ่า
เราจะแบ่งว่าโรงเรียนไหนกลุ่มไหนซึ่งเราจะเจาะโรงเรียนนี้มีสีประจำโรงเรียนคืออะไรใช่ไหม
โอ้ไม่ต้องเราจะรู้ว่าโรงเรียนนี้เขา
ในโจทย์นั้นเราอาจจะมอง
โฟกัสตรงขนาดกลุ่มโรงเรียนไซส์ใหญ่ไซส์เล็กหรือแบบโรงเรียนเน้นวิทยาศาสตร์เน้นกีฬาอะไรอย่างนี้จะได้แบ่ง
ขนาด ครับ
solution ได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม ปัญหาที่บอกว่าจะต้องทำล้านหนึ่งมันก็จะถูกแบ่งเป็นว่า
วันละ 3,000 อ่ะ
จริงๆเรื่องจำนวนมันด้านหนึ่งนะแต่ด้านหนึ่งคือบอกว่าแนวคิดของมอสบอกว่าดังนั้นถ้าเราจะประสบความสำเร็จหรือแก้ปัญหานี้ได้ขั้นที่หนึ่งคือ พยายามจัดการด้านตัวเลขก่อน
อย่าเพิ่งตกใจ
ขั้นที่หนึ่งเซตเป้าหมายว่าล้านหนึ่งจะมาจากที่ไหนได้
ครับผม
ขั้นที่สอง การพยายามวิเคราะห์ตัว segment ว่าโรงเรียนประเภทไหนเน้นอะไร
อืม ใช่ใช
นะครับก็จะมีหลายๆปัญหาเหล่านี้จนไปถึงปัญหาเรื่องของการลงพื้นที่จริงๆก็จะเป็นต้องคิด
่ อ่าใช่แล้วก็อาจจะมี
นะครับ
step ชัดเจนนะว่าเราต้องคุยเรื่องไหนก่อนเป็นเรื่องของอัลกอริทึมแล้วว่าโอเคเราเปิดประเด็นเรื่องนี้ตามด้วยเรื่องนี้เราเอา roadmap แต่ละโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม ครับผม อันนี้ก็จริงๆคนที่ต้องคิดเนี่ยก็เป็นอาชีพ
ใดๆก็ได้เลย
ใดๆก็ได้นะครับ
ใช่
คราวนี้เราลองลงมาใกล้ตัวกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้เรียนเรานิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดคนที่อยู่ในวงการศึกษาเอาเจาะลงไปแล้วกัน
ครับผม อ่า
คนที่ต้องดูแลบุตรหลานหรือ เป็นครู
ครับ
ปัจจุบันหรือในอนาคตก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
แนวคิดเชิงคำนวณ
ครับ
กับกิจกรรมที่เขาต้องทำในอาชีพ
ครับ ครับ
คุณมอสมีตัวอย่างลองเล่าสู่กันฟังไหมครับ
อ่าอยากให้เน้นย้ำคำว่าแนวคิดนิดนึงเนาะคือมันเป็นแนวคิดมันไม่จำเป็นต้องแบบมีคอมมาตั้งเขียนโค้ดเสมอไป นะครับผม
แต่เขียนโค้ดก็มีประโยชน์นะ
แน่นอนแน่นอนมีประโยชน์แน่นอนครับผมทีนี้ผมมีโอกาสไปช่วยโรงเรียนหนึ่งที่เขามีโจทย์คล้ายๆผมเมื่อกี้เลยเขามี KPI คล้ายๆกันนะครับเขาเป็นโรงเรียนที่ตั้งใจจะสอนคนเนี่ยหลักหมื่นเลยเราบอกว่าเรามีอีเวนท์ที่จะ
อืมอืมอืม
train คน200โรงเรียนพร้อมๆกันไปติวสอบ GAT PAT อะไรอย่างนี้เนาะ
อืมอืม
เฮ้ยคำถามเนี่ยของเขาถามเลยว่าเฮ้ยเราจะติวอีท่าไหนยังไงมันมีบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนเปิดเรียนไม่ได้มีโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ทำยังไงให้คนหลายร้อยโรงเรียนหลายหมื่นคนเนี่ยเข้ามาจอยด้วยกันได้มันก็มีปัญหาเชิงเทคนิคเยอะพอสมควรเลยว่าเอ๊ะแล้วโห20,000 คนเงี้ยโปรแกรมไหนรองรับต้องเอาอะไรยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้เขาก็เลยตั้งโจทย์ก้อนใหญ่เป็นเหมือนกับ 20,000คน
แต่จริงๆเมื่อกี้มีสำคัญนิดนึงนะ20,000 คนเนี่ยถ้าเราจะไปสอนกระดาษไม่เอาโปรแกรมเข้ามาใช้
เหนื่อย
ก็ยากอันนี้ก็เป็นทักษะวิทยาการคำนวณเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช
ค่รับ
ทีเนี้ยโรงเรียนนี้ก็เลยตั้งโจทย์ว่าโอเคเรามีติวเตอร์เนาะอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับเป็นคนคอยเหมือนกับที่เราคุยกันวันนี้เนาะแต่ว่าเป็นไลฟ์สดเลย
อืม
นะครับผมทีเนี้ยเขาจะให้คนเข้ามาดูได้ยังไงได้บ้างเขาก็แบ่งกลุ่มมา decompose อีกแล้วนะครับว่ามีนักเรียนที่มาโรงเรียนได้นะครับก็มาอยู่ในห้องห้องนึงเนาะแล้วก็เปิดโปรเจคเตอร์นะครับมีเด็กที่ต้องดูที่บ้าน หรือว่าเด็กที่ไม่ได้สักอย่างเลยต้องดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก็บตรงส่วนนี้ไว้แล้วเขาก็แบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มแล้วเขาก็บอกว่า
อืมอืม
solution กลุ่มแรกเข้าผ่านทางโปรแกรมมันนึง
อืม
นะครับพอเป็นคนที่เหลือๆที่แบบว่าเด็กเข้าเองที่บ้านก็เป็นอีก solution หนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็เด็กที่ไม่ได้เลยก็ต้องอีก solution หนึ่งตรงเนี้ยทำให้เขารู้ว่าตรงไหนเขาต้องเตรียมตัวอะไรยังไงแบ่งงานเป็นชิ้นเป็นอันจะได้ไม่ตกใจหรือว่าพลาดอะไรบางอย่างไปทำให้เห็นชัดเจนว่ามีงานตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้
อืม ครับ ตรงนี้นอกจากวิธีคิดแล้วนะครับผู้เรียนลองสังเกตนะครับว่าถ้าคนจัดงานตรงนี้เนี่ย
ครับผม
กลัวเทคโนโลยี
อืม
หรือว่าไม่คุ้นเคยหรือว่าไม่ตระหนักถึงทางเลือกเทคโนโลยีที่ใช้ได้เรื่องของการไลฟ์สดใช่ไหมช่องทางการไลฟ์
ครับ ครับ อ่า ครับผม
การควบคุมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จะต้องเป็นสิ่งสำคัญถ้าไม่มีก็ใช้ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ ครับ จริงครับผม
พวกนี้นี่ถ้าไปกลัวมันหรือว่าไม่เลือกใช้มาตั้งแต่ต้นอีเวนต์นี้ยากนะครับเกิดไม่ได้
ยากครับผม
เนาะ
ตรงนี้อยากจะบอกว่าผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนขับจักรยานนะครับอาจารย์คือเป็นแล้วมันเป็นเลยคือตอนแรกเราจะกลัวเฮ้ยกลัวล้มกลัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะครั้งแรกเนี่ยลุยไปก่อนได้เลยแล้วโรงเรียนตัวเนี้ยผมไม่ต้องเข้าไปช่วยละเขาก็จัดเอง
อืม
routine ตอนแรกจัดม.6 เนาะตอนแรกก็จัดม.3 เพิ่มเติมอะไรเงี้ยโหสบายละ
ดังนั้นครูกับเทคโนโลยีเนี่ยแยกกันไม่ขาดเนาะไม่ใช่ครูด้วย
นะครับ ไม่ขาดครับผม ทุกคน
ประชาชนในยุคนี้กับอนาคต่แยกกับเทคโนโลยีไม่ขาด
ใช ครับผมคนที่ไม่รู้นี่จะเสียเปรียบเยอะพอสมควรเลย
เนาะ อืม
นะครับหรืออยากให้เห็นภาพนิดนึงอย่าง Microsoft เราเองเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยในการทำ automation แล้วกันที่อาจารย์เคยพูดถึงเอาไว้นะครับเอ๊ะเราอาจจะไม่ได้เขียนโค้ดทุกบรรทัดขนาดนั้นเนาะ คือ key สำคัญเลยของการรู้ coding เนี่ยคือรู้ logic ของการเขียน coding อันนี้เป็น key สำคัญมากๆเลยตรงที่ว่าในอนาคตเนี่ย
อืม
Microsoft เรากำลังจะพัฒนาผลักดันอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Citizen Developer คือเราบอกว่า Developer เนี่ยมันเท่าไหร่ก็ไม่พอเนาะเราขาดตลอดเวลาเนาะเราเลยบอกว่าโอเคเราไม่คาดหวังว่า
อืม
จุฬาวิศวกรรมเนี่ยจะสอนจาก100คนต่อปีกลายเป็นหมื่นคนต่อปี มันคงเป็นไปได้ยากนะครับ เราทำให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเขียนโค้ดได้แบบวันเนี้ยเราเขียนโค้ดได้นะครับเรารู้ logic เนี่ยเราทำเครื่องมือที่มันใช้งานง่ายนะครับผมอย่างตัวเนี้ย Microsoft เรามี logic ง่ายๆเลยอย่างเช่น เราอยากจะส่งโค้ดที่ไม่เหมือนกันในกลุ่มเมื่อกี้แล้วกันเนาะเราบอกว่ามีเด็ก 3 กลุ่มเนาะแต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็ถามเลยคุณเป็นเด็กกลุ่มไหนนะครับคุณจะมี resource ต่างกันเราบอกว่าให้คุณกรอกฟอร์มมาพอคุณกรอกฟอร์มมาปุ๊บเราเข้าไปตั้งค่าในตัว Microsoft Power Automate เนาะให้เขาระบุเลยว่าโอเคคุณตอบฟอร์มมาปุ๊บคุณมาคัดกรองแยก แล้วคุณก็ส่ง resource ในแต่ละกลุ่มอะครับผมแยกออกไปเลย ก็เป็นเหมือน logic เขียนโค้ดแต่ว่าไม่ได้เขียนโค้ดเยอะขนาดนั้นแล้วกันนะครับ
โอเค วิทยาการคำนวณเข้ามาเกี่ยวตรงไหน เนาะ
logic เลยครับ
logic วิธีคิดนะค่รับแล้วผมว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ใช
ถึงเราจะไม่ต้องเขียนโค้ดอ่ะ
ครับ
ประสบการณ์การเขียนโค้ดก็จะทำให้เราใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ได้อย่างคล่อง
พวก ใช่มัน จำจริงๆจำเป็นมากๆเลยพวก
แล้วก็เร็วขึ้น เนาะ
loop พวก if else อะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับผม
ก็คือเหมือนฝึกเขียนโค้ดแต่ว่าในการทำงานจริงเราอาจจะไม่ต้องเขียนโค้ด from scratch เองปั่จจุบันจะมีเครื่องมือต่างๆซึ่งเรามี
ใช
user interface
ใช่ใช่ใช่
ให้เรากดแต่วิธีคิดอ่ะมันก็เหมือนเราเขียนโค้ดอ่ะ
ถูกเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแค่หน้าตามันใช้งานง่ายขึ้นนิดนึง
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ถูกประยุกต์สูงขึ้นมาจาก block programming ไหมอย่าง
อ่า
Scratch เด็กๆทำเงี้ย
อ่า
ก็คือเป็นบล็อกบล็อกถูกไหมครับเรามาลากต่อ
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งพอขยายไปงานที่เหมือนเป็นมืออาชีพมากขึ้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ก็คล้ายๆกันไหมครับ
ครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดในรูปเนี่ยเป็นบล็อกเหมือนกันเลยครับอาจารย์เพียงแต่บล็อกของเราเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าบล็อกเราคำสั่งหนึ่งใช่ไหมอันนี้บอกว่าบล็อกนี้คุณจะเอาโปรแกรมไหนมาโปรแกรมนี้ action เป็นอะไร
ครับ
มันคือ concept เดียวกันเป๊ะเลย
ใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่าความรู้ของ block programming เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเอาไว้สำหรับเรียนรู้โปรแกรมอย่างเดียวนะ
ไม่ไม่ไม่ใช้งานจริงได้เลย
ความคุ้นเคยกับ block programming ก็คือเอาไปใช้เครื่องมือสำหรับมืออาชีพต่างๆต่อไปข้างหน้าเนี่ย
ใช่ อ่า
บางทีเราก็ยังลากบล็อกแปะอยู่นะครับ
ใช้ใช้เยอะมากใช้เยอะขึ้นด้วยนะครับในอนาคต
เนาะ โอเค
นะครับผม
อันนี้เป็นเราแตะส่วนไหนเราแตะส่วนของวิธีคิดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราได้แตะในส่วนของ programming เนี่ย block programming ก็เกิดการใช้ขึ้นมาได้แล้วเนาะนะครับคราวนี้อย่างวิธีการคำนวณเนี่ย
ครับผม
คราวนี้ผมขออนุญาตลองแตะในวัตถุประสงค์อีกอันหนึ่งที่บอกว่า เด็กๆเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในโลกออนไลน์
อ่า
ได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย
ครับ
คุณมอสมีประสบการณ์หรือความสำคัญตรงนี้เล่าให้
อื ม ครับครับ
ผู้เรียนฟังไหมครับว่าจริงๆมันใกล้ตัวแล้วถ้าเรามีทักษะเนี่ย
ครับ อืม
จริงๆเราอยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็สะดวกใจขึ้นกว่าเดิมได้เยอะเลย
ครับครับครับโอ้นี่เป็นเรื่องที่ตอนนี้พูดถึงกันเยอะมากๆนะครับผมเป็นสิ่งที่จำเป็นแหละเพราะว่าพอทุกคนเข้ามาอยู่ในโลกดิจิตอลมากขึ้นแล้วเนี่ยมันมีทั้งคนดีและมิจฉาชีพเนาะทีเนี้ยเรายกตัวอย่างเคสที่มันใกล้ตัวนิดนึงแล้วกันนะครับผมอย่างเรื่อง phishing นะครับมันจะมีข่าวเยอะแยะมากมายเลยว่า
เดี๋ยว phishing รู้จักกันไหม
อ่า
phishing
เหมือนเหยื่อล่อเหยื่อล่อเหยื่อล่อ
ก็เหมือนกับ phishing เนี่ยมันเลียนแบบคำว่า FISH fishing ที่เหมือนตกปลาแต่ว่าเขาเปลี่ยน F เป็น PH
ตกปลา คล้ายๆกัน ใช
คืออะไรคือการที่
่
มิจฉาชีพเนี่ยพยายามที่จะ
หลอกให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
วางเหยื่อล่อซึ่งอาจจะเป็นการส่งอีเมล
อ่า ใช
เนาะแต่ว่าตัวอีเมลนั้นน่ะมันไม่มีความสัตย์จริงอยู่ข้างในมันพยายาม
่
trick
คล้ายๆแต่ว่าหลอกให้เราเข้าใจผิด
พยายามหลอกให้เราเข้าใจผิดแล้วเราก็งับเหยื่อ
ใช
เช่น
่
ไปบอกให้เราเปลี่ยน password ซะ
ใช
แล้วก็พาเราไปยังเว็บไซต์ที่เขารู้ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรแล้วเขาก็ไปจากเดิมที่เขาไม่รู้
่ อ่า
password เราพอเราไปพิมพ์เขาก็รู้เลย
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องของการแฮ็กเนี่ยจริงๆแล้วว่าในโลกเนี้ย99%เนี่ยจริงๆไม่ถูกแฮ็กนะเพราะว่าแฮ็กเนี่ยยากเพราะว่าทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็ป้องกันทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่า
เนาะนี่ phishing ครับ
phishing เนี่ยคือการที่ทำให้เราเข้าใจผิดมันไม่ได้แฮ็กเลยเลยเขาส่งเมลมาบอกว่า คุณได้รางวัลในบางอย่างกดเข้าไปสิ login ปุ๊บคุณได้ของเลย login ปุ๊บ password หลุดเสียเสร็จเลย
ครับ
ในก็เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะหรือ password เนี่ยจริงๆนะผมบอกว่ามันแฮ็กค่อนข้างยากแต่มันก็มีโปรแกรมที่เรียกว่า brute force เรา run เลขเลยตั้งแต่001จนถึงแบบ keyword สำคัญสำคัญอะไรอย่างนี้เนาะทีเนี้ยเราเคยมี record เอาไว้ว่าถ้า password คุณยาวประมาณ8ตัวอักษรหรือตัวเลขนะครับผมใช้เวลาเดาเนี่ยถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะประมาณ2วินาทีครับอาจารย์
อืม อืมอืม
โหคือ2วินาทีเนี่ยผมบอกไว้ว่าเร็วมากผมอยากจะแฮ็กใครเนี่ยแฮ็กได้หมดเลยนะครับซึ่งโปรแกรมเนี้ยคนทั่วไปซื้อขายกันในตลาดมืดได้ปกติเลยแต่ผมมี
อืม
quick win อันหนึ่งที่จะแนะนำทุกคนเลยตรงที่ว่า password เนี่ยถ้าเกิดจาก8ตัวบอกว่าแฮ็ก2วิ
อืม
ถ้าเกิดเราเพิ่มขึ้นเป็น10 16ตัว พันปีครับอาจารย์
อืมอืมอืม
บางคนบอกว่ามันมีปัญหาโลกแตกของตัว password ตรงที่ว่าสั้นไปแฮ็กง่าย8ตัวแฮ็กง่ายเนาะยาวไปจำไม่ได้ วิธีการแก้ไขเลยนะครับที่ทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ลืมด้วยเราใช้ password เดิมนี่แหละแต่เขียนยาวขึ้น2เท่า
อืม อืม
ไม่ลืมแล้วก็ยาวพอที่จะไม่ถูกโปรแกรมแฮ็ก
ครับอืม
ก็เป็นอีก quick win อันหนึ่งแล้วกัน
เนาะ ก็อันนี้เป็น trick ของการตั้ง password นะทีนี้สมมุติว่าอย่างคนเรียนวิทยาการคำนวณใช้ความรู้ทักษะวิทยาการคำนวณเนี่ยก็อาจจะสามารถคิดต่อได้นะครับว่าอันนี้เป็นแค่ trick เดียว
อ่าใช
เพื่ออะไรเพื่อ่เพิ่มความยาวของ password ถูกไหม
ต้องครับผม
ขณะที่เราใช้ common sense บอกว่าถ้าเราเพิ่มความยาวไปเรื่อยๆมันก็จำยากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องของ
ใช่
trick แล้วนะครับ
ครับ
แต่ เราเรียนวิทยาคำนวณเราพอจะรู้พื้นฐานแล้วว่าถ้ามันยาวขึ้นเรื่อยๆวิธี brute force ที่มอสบอกเนี่ยก็คือการลองครับเอาคอมพิวเตอร์มาฮะแล้วก็ลองหมุนลองทีละอัน
อ่า ลองไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยเราน่าจะพอนึกออกเนาะมันคือเรื่องของ trial and error ใช่ไหม
อ่า
ดังนั้นพอ password เรายาวขึ้นเนี่ยปริมาณที่เขาจะต้อง ทดลองมันก็มากขึ้น
ใช
เวลาที่ใช้มันก็มากขึ้นจาก
่ ถูกต้อง
หลักนาทีเป็นหลักพันปี
ใช
นะค่รับ ทีนี้ขออีกเรื่องนึงครับเรื่องสำคัญของวิธีการคำนวณเนี่ยคือ
ครับผม
การใช้ข้อมูล
อืม
การใช้ข้อมูลที่
ครับ
เราอยากให้ บุตรหลานของเรานักเรียนของเราเนี่ยมีวิธีคิดและตัดสินใจซึ่งมาจาก
ครับ
ข้อมูลใช้
อ่า
fact and figure ให้เป็นประโยชน์
ครับ
นะครับตรงนี้มอสมีเคสเล่าให้ฟังไหมว่า
อื ม
ในอาชีพหรือว่าในชีวิตเนี่ย
ครับครับ
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วเบสบนข้อมูลมันดียังไง
ครับ ครับครับครับคือจริงๆคำว่าตัดสินใจจากข้อมูลเนี่ยครับผมมันมีอยู่สองส่วนด้วยกันคือขาเข้าก่อนข้อมูลที่คุณเอามาจากไหน
อืม อืม
นี่คือเป็นโจทย์หนึ่งซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของเมื่อก่อนเลยตรงที่ว่าเราสอนในห้องเรียนเนี่ยข้อมูลเนี่ยเรามีน้อยมากเราเช็คชื่อคนมาเรียนไม่มาเรียนเนาะแล้วก็มีประมาณนั้นอะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากที่ช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนาะทุกคนเนี่ยเรียนออนไลน์มากขึ้นหรือว่าเราคุ้นกับเทคโนโลยีมากขึ้นเรามีวิธีการเก็บข้อมูลมากขึ้นทำให้เราได้เห็นข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ยเพียบเลยครับอาจารย์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมต่อเข้ามาจากการเรียนการสอนออนไลน์แล้วกัน
อืม อืม อืม
เราสามารถรู้ได้เลยว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมีคนเรียนกี่คนแต่ละคนเรียนกี่ชั่วโมงเรียนกี่คาบอะไรพวกนี้เนาะ
อ่า ครับ อืม
แล้วแต่ละคาบเนี่ยเราสามารถให้ feedback loop ได้เร็วมากด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นสอนจบแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยสามารถติ๊กคะแนนได้เลยว่าคุณครูสอนดีไม่ดีเรื่องอะไรหรือเราแก้ปัญหาโลกแตกที่ว่าเด็กๆในห้องไม่กล้ายกมือ
อ่าอ่า อืม
ให้เด็กพิมพ์เหมือนคอมเมนต์เอาไว้ปัญหาเรื่องนี้นะแล้วเอาปัญหาคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะครับมารวมๆกันแล้วก็มาดูว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรเราติดขัดเรื่องไหนตัวอย่างไม่ชัดเจนหรือเปล่าเวลาน้อยไปเวลาเร็วไปครูสอนยากไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ทำให้เราเห็นข้อมูลตรงนี้มากขึ้น
อันนี้ในเรื่องของโรงเรียนหรือสถานศึกษาครับผมขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมจากมอสนิดนึงเนาะ
อืม อืม ครับผม
อย่างปกติแล้วเนี่ยถ้าโรงเรียนใช้ระบบสนับสนุนการเรียนการสอนหรือ LMS เนี่ย
อืม
นะครับการให้การบ้านหรือต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในระบบนะ
ครับ ครับครับ
ทีนี้เราลิงก์กลับมาที่การตัดสินใจด้วยข้อมูล
อืม
สมมุติว่าผู้ปกครองกับนักเรียนเนี่ย
ครับ
อย่างเมื่อเราเป็นครูสอนวิชาเนาะหรือว่าเป็นผู้บริหารโรงเรียนก็แล้วแต่ผู้ปกครองนักเรียนอาจจะให้ความเห็นว่า ครูให้การบ้านเยอะ
อ่านี่มีเคสจริง
ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยและในแต่ละวันเนี่ย
ครับครับ
ทำงานนักเรียนเนี่ยทำการบ้านหนักเกินไป
อืม
สมมติว่าเราเป็นผู้จัดการรายวิชานะครับชั้นปีหรือว่าเป็นผู้บริหารสถานศึกษาก็ตามเนี่ยเราจะมีวิธีตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับคอมเมนต์นี้
ครับ อ๋อ
นักเรียนบอกว่า มีการบ้านคุณผู้ปกครองแล้วกัน
ครับครับ
อาจจะไม่ใช่นักเรียนผู้ปกครองบอกว่าการบ้านเยอะเกินไป
ครับครับครับ
การตัดสินใจโดยบนพื้นฐานของข้อมูล
อื
มันจะต่างกับการตัดสินใจโดยไม่ใช้ข้อมูลอย่างไร
ม โอ้นี่มีเคสเกิดขึ้นจริงเลยแต่นี่ไม่เป็นของโรงเรียนนานาชาติแล้วกัน
อืม อ่า
มีคำถามเลยว่าเด็กได้การบ้านเยอะเกินไป
หรือเปล่า
ทีนี้ เขามีสอง question ซ้อนกันก็คือเยอะเกินไปเนี่ยมันเขาต้องหาจุดสมดุลว่าแค่ไหน
ครับ
และที่เยอะเนี่ยเยอะแล้วดีหรือไม่ดีอ่ะบางทีเราบอกว่าเอ้ยอยากให้เด็กทำการบ้านเยอะๆจะได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาทดลองสองแบบเลยว่าแบ่งเด็กเป็นสองหลายมีหลายห้องเนาะ
อืมอืม อืม
ห้องหนึ่งการบ้านเยอะห้องหนึ่งการบ้านน้อยทีเนี้ยเขาวัดผลว่า การบ้านที่เยอะเนี่ยส่งผลต่อการเรียนไหม
แต่จะทดลองแล้ววัดได้แปลว่ามันต้องเริ่มจากข้อมูลถูกไหมต้องเริ่มจากข้อมูล
ต้องมีเก็บข้อมูลถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ใช่อย่างระบบของ Microsoft เองเนี่ยเรามีระบบที่เก็บข้อมูลให้เวลาเราทำการบ้านอะไรเงี้ยมัน record เอาไว้เลยว่ามีการบ้านกี่ชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยเด็กส่งไม่ส่งทำตอนกี่โมงแต่ละวิชาเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้เรามีข้อมูลมาตัดสินใจได้ค่อนข้างง่ายละ
อ่า ครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็เริ่มจากที่ว่าจะเป็น
นะครับ
Microsoft หรือเจ้าอื่นก็ตามมันเริ่มจากที่ว่า
อ่าใช่
ดิจิทัลเทคโนโลยีในการลงไป
เก็บข้อมูลก่อนใช
เก็บข้อมูลจัดการใช่ไหมค่รับหลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องของการวางแผนเนอะวางแผนเก็บข้อมูลเก็บ่อะไร
ครับ ใช อ่า
ที่มันจะตอบ คำถามเราใช่ไหม
ใช่ใช
ห่ลังจากเก็บเสร็จก็จะเป็นเรื่องของประมวลผล
ใช่ครับผม
จะต้องทำความสะอาดข้อมูลยังไง
ถูกต้องเลย
เชื่อถือข้อมูลส่วนไหน
อ่า
และต้องหาค่าทางคณิตศาสตร์หรือค่าทางสถิติอะไรที่จะมาตอบคำถามเรา
ใช่ใช่ ใช่
พอประมวลเสร็จยังไงต่อคราวนี้ ก็ต้องสมมตินำเสนอ
ครับ
ใช่ปะก็จะเป็นเรื่องของประมวลต่อแล้วคราวนี้ประมวลบ่อกว่า
ใช
เราได้ผลลัพธ์เป็นค่าทางสถิติ
ครับ
เราจะเอามาเขียนกราฟ
อืม
เราจะเอามาแสดงรูปภาพเป็นอินโฟกราฟิกหรือเขาเรียกว่า
ครับครับ
information visualization
ครับ
ให้กับผู้ปกครอง
อืม
ให้กับผู้บริหารอย่างไรพวกนี้ก็เป็นส่วนของวิทยาการคำนวณ
ครับครับ ใช
ในการประมวลผลข้อมูลเนาะ
่ เชื่อมกันหมดเลย ครับผม
นะครับ